สวัสดีนะคะ มาแนะนำค่ะ เป็นบล็อกนะ ความที่ไฟดับ ตัวนี้เป็นขนาดสองนิ้ว ไฟดับนะคะ ก็คือมีตัวนี้เขามาเป็นเซตเป็นห่อเลย ขนาดเขานะ สองนิ้ว ก็จะมีตัวอักษรซื้อมาติดไว้นะคะ สำหรับคนที่ ไม่ต้องพึ่งพา ลูกๆหลานๆ ไม่ต้องวุ่นวาย แล้วก็อย่างวันนี้ก็คือไฟดับ ไฟดับตั้งแต่เช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะวันนี้ ก็คือต้องมาหยิบตัวนี้ขึ้นมาทำแล้วก็ มาหาเอาว่า กอไก่ขอไข่ค่ะ อยู่ตรงไหน วัดก่อนนะ เขาเรียกว่าวัดเอ่อ ขีดเส้นก่อน ขีดเส้นให้เสร็จ แล้วก็วางตัวหนังสือให้เรียบร้อย โดยการที่วาด ล่างจากดินสอก่อนเนาะ ล่างดินสอก่อน แล้วก็ ใช้สีดำเรานี่แหละ ระบายเลย ทำแบบงานเด็กๆเลยค่ะ เหมือนสมัยเป็นนักเรียนเลย อันนี้เรียกว่าวิชาศิลปะพื้นฐาน <laughs> ศิลปะพื้นฐานค่ะ เพราะว่า ไฟดับ เอาไว้ เวลาที่ไฟดับเหมือนนี้เนาะ เอาไว้เวลาที่ว่าคอมพัง ไม่ต้องรบกวนลูกรบกวนหลาน ไม่ต้องรบกวนใครทั้งสิ้น ขึ้นแบบแล้วก็วาดดินสอวาดก่อน ดินสอวาดเสร็จก็ พอได้ช่องไฟแล้วก็เอาเลยค่ะ แบบนี้ ใช้สีดำนี่แหละ เมจิกเราธรรมดานี่แหละค่ะ วาดเลย เขาก็จะเป็นเส้นของเขา เส้นใหญ่เส้นเล็กเมจิกของเรานี่แหละค่ะ ติดไว้ เอาไว้กันพลาดแล้วก็ตกแต่งขึ้นเงาอย่างนี้เลยนะ ขอโทษนะคะที่กล้องสั่นเพราะว่า แรงสั่นสะเทือนที่ระบายสีโอเคเรียบร้อย มาแนะนำเหมือนกรณีนี้เนาะไฟดับ ไฟดับก็เลยต้อง เอาอุปกรณ์ที่เตรียมไว้สำหรับไฟดับมาใช้ค่ะ บล็อกตัวหนังสือขอบคุณที่มารับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ